ก็ เป็นคลิปทำ เบ็ดแขวนนะครับเหลาเบ็ดแขวนนะครับแล้ว ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า กว่าจะได้เบ็ดแต่ละอัน ยากขนาดไหนนะครับ นะครับ เอาออกมาได้ก็ ลักษณะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำให้มันเล็กนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับก็เหลาอีกนิดนึงนะครับ นี่ผมก็คิดว่ายังแข็งอยู่นะครับ ยังแข็งอยู่ ต้องเหลาอีกนิดนึง โอเคครับก็แค่นี้พอนะครับเหลาไปเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะครับเอาแค่นี้ก็พอละ ไปแล้วครับ ก็จะทำให้ตูดแหลมๆนะครับ เป็น วิธีเหลาไม้คันเบ็ดนะครับผมก็ทำไว้หลายอันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่ก็เหลาได้ประมาณ สิบแปดอันแล้วนะครับก็เหลืออีก ยี่สิบสองอันยี่สิบสามอันนะครับก็จะ สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ ผมก็จะพาเพื่อนนะครับ มาปลูก โหระพานะครับก็ ประมาณสิบต้นได้นะครับ ก็ปลูกไปนะครับก็มาอัปเดตมะเขือนะครับ มะเขือ ก็ ปลูก ตอนนี้สามสิบกว่าต้นว่าจะปลูกมาตรงนั้นอีก มาแถวนี้อีกนะครับ ปลูกมาแถวนี้อีกนี่ก็กำลังจะเกลี่ยดินนะครับเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเกลี่ยดิน มาอีกมาอีกมาอีกมาเรื่อยๆนะครับถ้าดินแห้งก็จะเกลี่ยหมดเลยวันนี้ นี่ดินมันไม่แห้งนะครับผมก็เลยเกลี่ยทีละน้อยนะครับ เราก็จะปลูกมะเขือมาอีกแถวหนึ่ง นะครับ ก็ไม่รู้ว่ากล้าจะพอหรือเปล่านะครับมะเขือทางโน้นนะครับจะ โตแล้วนะครับทางนี้ก็เริ่มจะติดรากโตแล้วนะครับ ก็จะมีไก่น้ำนะครับมาจิกกินนะครับกินยอด ก็พยายามไล่นะครับใช้หนังสติ๊กยิงนะครับไม่ใช่ไก่บ้านผมนะครับยิงหมด นะครับ ทางนู้นก็จะเริ่มโตแล้วนะครับมะเขือ อันนี้โตแล้ว เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นนั้นโตสุดนะครับแล้วผมก็จะปลูกขิงไว้นะครับ ขิง นี่จะเป็นขิงนะครับ นี่จะเป็นขิง นี่โหระพาก็กำลังจะปลูกนะครับปลูกก็ จะปลูกไปทางนู้นนะครับ ครับเดี๋ยวมาปลูกโหระพากันนะครับผม ปลูกโหระพาเสร็จก็จะไป พาเพื่อนนะครับไป ดูนะครับผม เหลาไม้คันเบ็ดนะครับเหลาไม้คันเบ็ดก็ เดี๋ยวอีกสักพักประมาณเดือนหน้านะครับอาจจะได้เอาเบ็ดออกไปแขวนนะครับก็ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับกลางๆเดือนหน้านะครับกลางๆเดือนหน้าไม่กลางเดือนหน้าก็ปลายเดือนหน้านะครับผมจะเอาเบ็ดออกไปแขวนแล้วก็จะทำอะไร กับดักกับดักดักนกนะครับก็ กับดักนี้อาจจะทำให้เห็นนะครับแต่ว่า ตอนเวลาได้นกอะไร คงจะไม่ได้ทำให้เห็นนะครับเพราะว่าเป็น นกอาจจะเป็นนกแบบว่า เขาอนุรักษ์นะครับ เขาอนุรักษ์ไว้แล้วก็ ถ้า จะทำให้เพื่อนๆเห็น ก็ผิดกฎหมายนะครับคงจะไม่ทำให้เห็นนะครับตอนได้นกได้อะไรนะครับเพราะว่า มัน จะอย่างว่านะครับผิดกฎหมาย โอเคเดี๋ยวไปดูผมทำ คันเบ็ดกันต่อนะครับ โอเคครับผมจะให้ดูน้ำนะครับตอนนี้นะครับน้ำเป็นยังไงนะครับ น้ำเริ่มจะแดงแล้วนะครับ น้ำขึ้นนะครับ เพราะว่า ทางอ่างเก็บน้ำนะครับเขาปล่อยน้ำมานะครับ ก็น่าจะเปิดแง้มไว้นะครับประตูน้ำ ก็ผัดน้ำใหม่แล้วนะครับไม่มีน้ำเสียแล้วก็จะเป็นน้ำแดงนะครับ น้ำป่าน้ำเขานะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูผม ทำคันเบ็ด กันดีกว่านะครับก็ เป็นคลิปทำ เบ็ดแขวนนะครับเหลาเบ็ดแขวนนะครับแล้ว ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า กว่าจะได้เบ็ดแต่ละอัน ยากขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ใช้ไม้ไผ่นะครับเนี่ยก็คดคดงองอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับคดงอเดี๋ยว ดัดเอาพอใกล้เคียงก็พอนะครับ ยังไงก็แขวนได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทำกันดีกว่านะครับ มาดูการทำ คันเบ็ดกันดีกว่านะครับ ผมจะเลือกไม้ไอ้ที่มัน ไม่นั่นเท่าไหร่ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหลาออกมาแล้วก็ จะเป็นแบบไหนก็มาดูกันนะครับ นี่ทำอยู่ริมห้วยนะครับ ก็ ทำไปด้วยแล้วก็ดูคลิปไปด้วยนะครับ ดูคลิปเพื่อนๆนั่นแหละครับ ไปด้วย วันนี้เตรียมแบตเตรียมอะไรมาด้วยนะครับ เตรียมแบตสำรองนะครับ นี่ สายชาร์จ แบตสำรอง ครับ บ้านก็อยู่ไม่ไกลแล้วครับ อยู่แค่นี้เอง แต่ต้องเตรียมมานะครับ ขี้เกียจเดินไปเอานะครับ เตรียมมาไว้ ก็จะทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ แค่นั้นไม่ใช่ก่อน ผมทำไว้หลายอันแล้วนะครับ นี่จะมาทำ สาธิตวิธีทำเฉยๆนะครับ ครับ นี่ไม้ไม่ตรงนะครับ แต่ว่า ถ้าทำไปแล้วมันก็เป็นอันเล็กๆนะครับ เป็นอันเล็กๆก็มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ จะ เอาไม้ยังไงทำก็ได้ แต่ว่าขอให้แก่นะครับ ไม้ต้องเป็นไม้ เป็นลำใหญ่นะครับ แล้วก็มาผ่าเป็นซีกเป็นซีกนะครับ ให้มันได้ เป็นซีกแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเป็นซีกแบบนี้ นะครับ ก็ ท่อนหนึ่งอ่ะก็ได้ประมาณ ไม่เกินสามสิบ คันนะครับ ไม่เกินสามสิบคัน ก็แล้วแต่ขนาดของไม้ด้วยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยทำนะครับ ผมก็ไม่ได้ ทำเก่งอะไรนะครับ ผม ทำเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำนะครับ <laughs> แต่ผมอาศัยว่า ผมเคยจำอะไร ตาม ยูทูบ YouTube นะครับ มาดู แล้วก็ทำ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 นะครับ ดูตาม YouTube นะครับ แล้วก็ดูตามญาติพี่น้องเขาทำบ้างนะครับ ปกตินะครับเขาจะมีมีดเหลานะครับ แต่ อันนี้ผมไม่ได้ทำประจำนะครับ ถ้ามีมีดเหลานี่ต้องใช้ ไม้ไผ่ที่นำไปจักสานนะครับ จะเป็นเป็นมีดเล็กๆนะครับ เป็นมีด เล็กๆประมาณนี้แหละนะครับ เขาเรียกมีดอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ ไม่รู้จักชื่อ แต่มีดอันนี้เขาเรียกมีดปลายตัดนะครับ บ้านผมเขาเรียก ก็ใช้เหลาได้เหมือนกันนะครับทำให้คมๆรับให้คมๆแล้วก็มาเหลานะครับ อีกไม่นานนะครับ จะได้ดูผมออกไร่ออกนา ไปแขวนเบ็ดนะครับ ก็คลิปผ่านๆมาผมก็ ทำให้เพื่อนเพื่อนดูแล้วว่า ไร่นาแถวนี้เขาทำเป็นนาหว่านนะครับ ไม่ใช่นาดำนะครับ เมื่อก่อนทำนาดำนะครับ ที่บ้าน ที่แถวบ้านนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ทำนาหว่านหมดแล้ว นะครับ เอาออกมาได้ก็ ลักษณะนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำให้มันเล็กนะครับ จะไปทำเป็นพักไว้แบบนี้นะครับ ไว้เพื่อ จะทำเป็นป้องไว้แบบนี้นะครับ ไว้เพื่อมัดมัดเชือกนะครับ นี่ครับจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ยังแข็งอยู่นะครับ ต้องทำให้อ่อนๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ปลานะครับ ไม่รู้สึกว่า เขา กินไปแล้วมันรู้สึกว่า ตึงๆปากนะครับ เหมือนมีอะไรมาแทงปากนะครับ ถ้าอ่อน ถ้าอ่อนๆนะครับทำให้มันอ่อนๆปลาจะกินไปแล้วมันจะดึงดึง ดึงกระชากไปแล้วมันก็ จะอ่อนนวบ ตามไป เดี๋ยวเราให้มันอ่อนอีกนิดนึงนะครับ นี่ยังแข็งอยู่ นี่นะครับ วิธีเหลา นี่นะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ ก็เหลาอีกนิดนึงนะครับ ที่ผมก็คิดว่ายังแข็งอยู่นะครับ ยังแข็งอยู่ ต้องเหลาอีกนิดนึงนี่ผมก็ยังคิดว่าอ่อนอยู่ไปแข็งอยู่นะครับ อีกนิดนึงก็น่าจะพอแล้วนะครับนี่แล้วก็เหลาด้านนี้นะครับ นี่ยังใหญ่อยู่เลย ก็แป๊บเดียวนะครับ ไม่ไม่นานก็จะงอหน่อยนะครับ ก็จะดัดเอานะครับ ไม้มันไม่ตรงนะครับนี่ก็เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เหลาอีกนิดเดียวก็ได้ละนี่คันเบ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่า ผมว่าจะได้หญ้าอีกนิดนึงก็ไม่ได้ทำสวยมากนะครับ ก็เอาพอใช้ได้ ก็พอ ไม่ได้ทำสวยเลยนะครับ ไม่ว่าอย่างนั้น เอาได้แค่พอใช้ได้เพราะว่าจะทำสวยไปทำไมใช่ไหมครับ ก็ทำใช้แค่พอไปแขวนไปอะไรได้นะครับ ก็ดัดเอานิดหน่อยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะครับ แล้วก็จะทำที่เกี่ยวไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ เหลาอีกนิดนึงก็พอนะครับ จะงอได้ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็ถือว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ก็จะแต่งตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับก็แค่นี้พอนะครับเหลาไปเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะครับเอาแค่นี้ก็พอละ ไปแล้วครับ ก็จะทำให้ตูดแหลมๆนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่สาธิตเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คลิปคลิปนี้ก็ ผมจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่ ทำต่อนะครับ จะทำต่อนะครับแต่ว่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สาธิตให้เพื่อนๆดูว่าเหลา ไม้คันเบ็ดแขวนนะครับทำยังไงนะครับ นะครับกว่าจะได้แต่ละอันก็ เกือบเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ใช่เซียนอะไรนะครับไม่ได้เหลาไว้ ขายหรือว่าเหลาเป็นประจำนะครับก็นานๆจะเหลาทีนะครับ นี่เดี๋ยวเอาไป ไม่น่าจะลนไฟนะครับเพราะว่าผมจะเอาตากแดดไว้ด้วยนะครับ ถึงเวลาเอา ไปมัดเชือกอะไรก็เอาไปมัดเลย น่าจะเอาตากแดดไว้นะครับ ก็ นี่ผม ตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วนะครับยี่สิบปีที่แล้วนี่ยังเหลาแบบยี่สิบกว่าปีนะครับก็ยังเหลาไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ตอนนี้ผมมาเหลาอีกที มันก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับได้รูปทรงที่ผมต้องการนะครับ ก็นี่ไม้ไม่ใช่ไม้ตรงนะครับไม้คดๆงอๆอะไรยังไงผมก็เหลา ให้มันออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ดูผมไปแขวน เบ็ดนะครับที่ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ก็แขวนสักประมาณถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเดี๋ยวก็ เข้าบ้าน แล้วก็ตอนเช้านะครับไป ดูอีกทีนะครับตอนเช้ามืด พอนะครับ นี่ก็เป็นไม้ที่ ไม่ตรงนะครับโอเคก็คลิปคลิปนี้ผมก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องไปทำงานอื่นต่อนะครับนี่ก็เป็น วิธีเหลาไม้คันเบ็ดนะครับผมก็ทำไว้หลายอันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่ก็เหลาได้ประมาณ สิบแปดอันแล้วนะครับก็เหลืออีก ยี่สิบสองอันยี่สิบสามอันนะครับก็จะเอ้ยเหลืออีกสิบสอง สิบสามคันนะครับก็จะพอแล้วนะครับ ก็เอาแค่สามสิบน่าจะได้สามสิบเอ็ดหลังนะครับ ก็ นี่ครับ นี่สิบแปดหลังแล้วนะครับ โอเคคลิปคลิปนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เหลาอีกอันนึงเดี๋ยวผมก็จะไปทำงานต่อ เผลอๆก็ไปทำงานเลยนะครับก็นี่ครับเหลือไม้ ที่จะทำคันเบ็ด ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับเหลืออีกสิบสามอันนะครับก็ รวมหมดก็เป็นสามสิบเอ็ดอันนะครับก็ไม้ก็ไม่ได้ตรงนะครับแต่ว่าผมก็อุตส่าห์เหลาให้มันพอใช้ได้นะครับโอเคคลิปคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ โอเคคลิปคลิปนี้ผมก็บ๊ายบายนะครับ เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามก็ ฝากกด subscribe ไว้เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ยังให้การสนับสนุน กันมาโดยตลอดนะครับรับชมคลิปรับชมหนังขายยาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ คอยดูคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมจะไปแขวนเบ็ดจะไปใช้เหยื่ออะไรแขวน จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเค คลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม